1 2 3เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนี่เข้าสู่ช่อง Sister One นะครับวันนี้เราจะมารีวิว keyboard 1ตัวนะครับเป็น keyboard budget ประมาณ 6-7 พันนะครับเป็นไซส์ 65% มี knob อ่ะหลายๆคนที่เล่น keyboard น่าจะรู้แล้วครับว่ามันคือตัวไหน นั่นก็คือเจ้าทะแดน zoom65 นะครับนี่ให้ดูชัดๆกันก่อนนะครับ นี่อ่ะ เจ้า zoom65 ตัวนี้นะครับมีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวผมวันนี้จะมารีวิวให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างใช้ยังไงบ้างดีไซน์เป็นยังไงถ้าเทียบกับเจ้าQK 65นะครับมีเปรียบเทียบให้ดูแน่นอนเพราะว่าตัวนี้เป็น keyboard budget ใกล้ๆกันแล้วก็มีดีไซน์ที่คล้ายกันฟังก์ชันการใช้งานคล้ายๆกันแต่ตัวไหนจะดีกว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันครับผมไป เอาละครับอย่างแรกที่เราจะมาพูดถึงกันเลยนะครับนั่นก็คืองานดีไซน์นะครับเจ้า zoom65 นะครับมีดีไซน์ด้านข้างที่ ทำมาเป็นแนวมนนะครับโค้งมนนะครับนี่จับทำสีเป็นสีดำแล้วก็มีประกายอ่อนๆนะครับเห็นเราจะเห็นจากถ้าเราดูใกล้เราจะรู้สึกว่าสีมันเป็นประกายเงาๆสวยมากครับตัวนี้ ด้านหลังนะครับ นี่ ตรงนี้ช่องเสียบ USB จะอยู่ตรงกลางของ keyboard นะครับนี่จะอยู่ตรงกลาง keyboard ด้านหลังนะครับเป็นเวทสีทองนะครับซึ่งเป็นทองด้านนะครับนี่มีโลโก้เป็นรูปกล้องโทรทัศน์นะครับนี่ตามสไตล์ของ zoom65 นะครับนี่อยู่ด้านหลังนะครับก็จะมียางรองด้านหลังมาให้4เม็ดนะครับซึ่งเจ้า zoom65 ตัวนี้ดียังไงก็คืออย่างแรกเลยคือมันเป็นแบบว่าไม่มีน็อตนะครับซึ่งสังเกตดูครับด้านหลังเนี่ยเห็นไหม ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีน็อตเลย ด้านบนเนี่ยไม่มีน็อตเลย เห็นปะด้านข้างไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่มีน็อตให้เห็นนะครับด้านหน้าก็จะไม่มีน็อตให้เห็นเลยนะครับเห็นไหม ซึ่ง เจ้า 65 เนี่ยครับก็คือมันจะมีน็อตอยู่ด้านในแทนก็คือเราต้องแกะเจ้า keycap ออกแล้วก็แกะสวิตช์ออกนะครับแล้วก็จะมีน็อตให้ขันออกมาซึ่งเราจะประกอบกันโดยการถอดออกทั้งหมดกับข้างหน้าออกนะครับซึ่งเป็นข้อดีของ การทำ keyboard ยุคนี้นะครับก็คือไม่พยายามไม่เห็นน็อตนะครับซึ่งบางทีคนเอาเราอาจจะไม่เห็นน็อตแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะครับมันทำให้รู้สึกว่า มันไม่เรียบไม่เนียนนะครับมีน็อตมีอะไรมาบังนะครับสำหรับเจ้า zoom65 นะครับและอีกดีไซน์หนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ หาซึ่งในตลาดนั้นหาค่อนข้างยากนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นรุ่น 65% มี knob นะครับในตลาดก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นราคาถูกนั่นก็คือTM 680นะครับซึ่งเคสเป็นพลาสติกนะครับเป็นอะคริลิกหรืออะไรพวกนี้แต่เจ้าตัวนี้คืออลูมิเนียมทั้งตัวนะครับอลูมิเนียมชุบ anodize มานะครับนี่ ก็จะมี knob สีทองอันเล็กๆนะครับขนาดที่กำลังจะพอดีมือเลยนี่ ใช้งานง่ายครับ แล้วก็สำหรับคนที่มือใหญ่ก็อาจจะใช้งานยากนิดหน่อยแต่โดยรวมคือผมเป็นคนมือเล็กนิ้วเล็กก็เลยใช้งานตรงนี้ได้ง่ายสะดวกมากครับเจ้า zoom65 นะครับให้ keycap มาเป็น ABS Double Shot นะครับนี่ เป็นสีมันจะมี Olivia White กับ Olivia Dark มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเป็น double shot นะครับคือเนื้อฟอนต์จะเป็นสีชมพูนะครับส่วนเนื้อ ด้านนอกจะเป็นสีดำนะครับซึ่งสวิตช์นะครับใช้เป็นของ jwk นะครับเป็น Linear Switch นะครับซึ่งทำมาเพื่อให้ zoom65 โดยเฉพาะนะครับซึ่งสามารถผมไม่แน่ใจนะว่าสามารถหาซื้อในตลาดได้ไหมเพราะว่ามันน่าจะเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเจ้าตัว jwk ที่ทำให้ zoom65 นะครับ แล้วครับต่อไปเป็นเรื่องของ feeling การพิมพ์นะครับเจ้า zoom65 เนี่ยถือว่าการพิมพ์เนี่ย feeling ดีมากผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะครับมันจะนุ่มๆนะครับแล้วก็ไม่แข็งกระด้างนะครับถ้าเทียบกับzoom65 กับ QK 65 นะครับ feeling การพิมพ์จะดีกว่านะครับแต่ว่าเจ้า QK 65 ปุ่มจะค่อนข้างแข็งนะครับ ปุ่มเวลากดไปจะรู้สึกว่าค่อนข้างแข็งแต่ว่าเสียงของเจ้า QK 65 เนี่ยจะแน่นกว่าเรื่องเวลาใส่โฟมใส่อะไรทุกอย่างเข้าไปแล้ว QK 65 จะแน่นกว่าแต่ว่า zoom65 จะมีความโป่งอยู่นะครับต่อให้ใส่โฟมเข้าไปหมดแล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องของ stab ที่ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ feeling ก็ดีใช้ได้ครับไม่มีปัญหาอะไร อาจจะมีเสียงบางตัวที่โหว่งๆโล่งๆไปนะครับแห้งๆไปก็สามารถไปเปลี่ยนสวิตช์หรือว่า lube เจ้า stab ให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ ในเรื่องของ knob นะครับนี่ให้ดูก่อน knob นะครับถือว่าขนาดกำลังพอดีมือสำหรับผมนะไม่ได้เล็กไปใหญ่ไปก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงและกด1ครั้งเป็นการหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับก็ฟังก์ชันของ knob นี้ต้องเอาไปตั้งใน QMK หรือว่า VIA เพิ่มเอาเองนะครับถ้าเกิดคุยกันเรื่องความคุ้มค่านะครับสำหรับเจ้า zoom65 กับ QK 65 อันนี้เป็นขึ้นอยู่กับความชอบและเรื่องของดีไซน์เรื่องของเสียงนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบนะผมขอเอาเป็นความชอบส่วนตัวนะ ผมจะชอบ zoom65 มากกว่าอย่างแรกคือเรื่องของ knob นะครับก็คือ จะได้ใช้งานไหมหรือว่าไม่ได้ใช้งานแต่ว่ามีไว้ก็ดูโอเคกว่าสำหรับผมคือดูหรูกว่านะเพราะว่าบางทีผมก็จะใช้ปุ่มฟังก์ชันกับตัวนี้เพื่อเป็นการปิดเปิดลดเสียงนะครับสำหรับที่ QK 65 ที่ผมใช้แต่ว่าตัวนี้ก็มีมาให้แล้วก็ไม่ต้องมาคอยกดตรงนั้นก็คือปรับได้เลยกดหยุดเพลงเล่นเพลงได้เลยส่วนปุ่มด้านซ้าย3ปุ่มนี้นะครับคือผมก็ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างนะส่วนมากก็จะเป็นปุ่ม delete ปุ่ม page up page down หรือว่าปุ่ม pause ปุ่มอะไรเงี้ยไปต่อไปเรื่องดีไซน์เรื่องข้างๆเนี่ยคือถ้าเกิดอันนี้จะเป็นเรื่องดีไซน์ที่เปรียบเทียบนะกับ QK นะตัวนี้จะเป็นมนๆนะครับก็คือจับไปแล้วจะไม่รู้สึกว่ามันแข็งมันกดมันแหลมนะครับก็คือจับแล้วรู้สึก feeling มันจะดีกว่าแต่ก็ไม่มีใครได้อาจจะได้จับ keyboard บ่อยแต่ว่ามันก็คืออยู่เรื่องของสายตานะครับเรื่องของความชอบ แล้วก็เรื่องความคุ้มค่าตัวเนี้ย ในราคา budget 7,000 เนี่ยตัวเนี้ยให้มาทุกอย่างแล้ว คุ้มมากก็คือมีทั้ง keycap มีทั้งสวิตช์แล้วก็มีเคสให้เหมือนกันเคสให้เหมือนกับ QK65 มีสายมาให้1เส้นเหมือนกันเป็นสายเส้นสีดำนะครับเป็นสายถักเส้นสีดำให้มาเหมือนกันแล้วก็มีพวกฟองน้ำมีพวกโฟมมีอะไรพวกนี้ใส่เข้ามาใน keyboard ให้เหมือนกันหมดแล้วซึ่งเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้ออะไรเพิ่มหรือว่าถ้าเราอยากทำเพิ่มเช่นเราอยากติดสวิตช์ pad เราอยากติด PCB pad ลงไปเราอยากติด โฟมโพลอนลงไปที่เพจนะครับเราก็ต้องหาซื้อเหมือนกันเพราะว่า เจ้า QK 65 ก็ไม่ได้มีให้ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีให้นะครับสำหรับคนที่อยากจะให้ได้เสียงที่แน่นขึ้นมากขึ้นต่อไปเป็นเรื่องของเทียบเสียงนะครับ การเทียบเสียงนะก็จะมีค่อนข้างมีปัจจัยนิดนึงเพราะว่าเจ้า Zoom 65 ตัวเนี้ยมันให้สวิตช์มาอยู่แล้ว สวิตช์มาอยู่แล้ว แต่พอเราเป็น QK 65 เราไปซื้อสวิตช์ใส่เอง มันก็จะคนละแนวกัน แต่ถ้าเกิดเทียบจากความรู้สึก feeling ในการใช้งานนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าพิมพ์สนุกนะเอาแบบพิมพ์สนุกพิมพ์การพิมพ์ใช้งานแต่ละวันเนี่ยใช้งานเล่นใช้งานพิมพ์งานทำแต่ละวันถ้าเกิดเราอยู่กับ keyboard บ่อย ผมรู้สึกว่าตัวเจ้า Zoom 65 เนี่ยจะมีความ flex มากกว่า แล้วก็พิมพ์งานแล้วจะรู้สึกว่าไม่เมื่อยมากกว่า แต่เจ้า QK 65 เนี่ยมันจะค่อนข้างแข็ง มันจะกระด้างนิดนึง อาจจะเป็นเรื่องของเพจหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนนะ แต่ที่เพจที่ผมใช้มันคือมันเป็นเพจอลูมิเนียม ผิวสัมผัสอะคือเสียงมันจะแน่น แล้วก็เสียงมันจะแบบว่าเราสามารถบิวได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ยเราอยากได้เสียงแนวไหน QK 65 บิวได้เสียงได้ดีกว่าอะไรเงี้ยความรู้สึกผมนะได้ดีกว่าแต่ Zoom 65 เนี้ยต้องเอาไปบิวเพิ่มนะครับถึงจะได้เสียงที่แบบว่าค่อนข้างพอใจเสียงน้องตามาเดิมๆเนี่ยคือนี่คือเสียงสต็อกที่ค่อนข้างแห้งมาก เนี่ยเสียงสต็อกมันค่อนข้างแห้งทำให้รู้สึกว่า มันไม่ได้แบบว่าใครที่เป็นชอบเป็นสายต็อกสายอะไรพวกเนี้ยตัวนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของดีไซน์เรื่องการใช้งานเนี่ยฟังก์ชันส่วนมากก็คืออาจจะคล้ายๆกันเรื่องฟังก์ชันการใช้งานคล้ายกันคือทั้ง 2 ตัวสามารถเข้าเวียไปตั้งฟังก์ชันตั้งปุ่มอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันหมดเลยอ่ะต่อไปเป็นเรื่องของ sound test นะครับเราจะมี sound เสียงสต็อกให้ฟังก่อนเป็น basic basic แล้วกันนะครับ ก็คือให้ฟังไปคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอัดดีๆให้อีกทีหนึ่งโอเค เสียงสลับอันนี้เป็นเสียง sound สต็อกนะครับ ก็คือไม่ได้ผ่านการทำอะไรเลยนะครับ ก็คือ บิวเสร็จเสียบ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 พร้อมใช้งานเลยนะครับอ่ะ เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเจ้า Zoom 65 ตัวนี้นะครับนี่ ซึ่ง ใครชอบใครสนใจก็ลองไปหาซื้อหารับดูได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น budget ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มเล่น custom keyboard นะครับ อ่ะตัวนี้เราเห็นรู้สึกว่าในอนาคตตัวนี้จะมี โหมดของในเรื่องของ Bluetooth Wireless มาด้วยนะครับ ซึ่งใครชอบงานไร้สาย ใครชอบอะไรอย่างนี้ก็แนะนำว่าให้รอตัวนี้ไปเลยนะครับสำหรับรุ่นใหม่นะตัวมีรุ่นใหม่มาราคาก็เฉลี่ยอยู่ไม่เกินประมาณ 8,000 สำหรับเจ้า Zoom 65 ตัวใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันแรก ๆ สุดเลยของ Zoom 65 นะครับ ซึ่งมันก็เลยจะมี keycap มีอะไรมาให้นะครับ ก็ โอเคครับ ไว้เท่านี้นะครับสำหรับเจ้า Zoom 65 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หวังว่าจะมี keyboard ตัวใหม่ในอนาคตมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับ ก็อันนี้ครับขอบคุณครับเอ้าเกือบลืมไปนะครับอ่ะ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่วินมากเลยนะครับ จากกลุ่ม Thailand Mechanical Keyboard Community นะครับที่ส่งเจ้า Zoom 65 ตัวนี้นะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้มาเลยส่งมาให้ผมใช้ให้ผมได้ลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ได้เอามาทำรีวิวนะครับ ก็ เนี่ยครับต้องขอขอบคุณมากครับที่ส่ง keyboard ตัวนี้มาให้ ได้รีวิว แล้วก็อาจจะช่วยให้เพื่อนๆใน YouTube ในกลุ่มได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจว่าตัวเองอยากได้ keyboard ตัวนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่วินนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำช่องของผมนะครับ ขอบคุณครับ